สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่พามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนช่วงบ่ายช่วงค่ำของมื้อนี้ 16 สิงหาคม 2565 ลุ้นทั้งหวยลุ้นทั้งฝนไผถึกเลขอะมาเว้าสู่กันฟังในเด้อจ้าไปรับชมรับฟังกันเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาเพิ่นแจ้งมาว่าสิมีกลุ่มฝนแห้งขึ้นเด้อพี่น้องอยู่ อำเภอดังต่อไปนี้หน้ากลางเมืองศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูหนองวัวซ้อหนองแสงวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงกาวภูเวียงหนองเรือ พระยืนมั่นจากคีรีบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นพังโคนกุดบากกุสุมานเมืองพ้นนาแก้วจังหวัดสกลนครโกสุมพิสัยกันทรวิชัยเมืองจังหวัดมหาสารคามดงหลวงจังหวัดมุกดาหารมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษจอมพระเมืองปราสาทจังหวัดสุรินทร์ด่านขุนทดห้วยแถลงเมืองจักราชโชคชัยหนองบุญมากปักธงชัยคอนบุรีจังหวัดโคราชคูเมืองเมืองหนองกีชำนินางรองเฉลิมพระเกียรติประโคนชัยพระพาชัยบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดของเลยชัยภูมิและกะเพชรบูรณ์จ้าสำหรับศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างเพิ่นแจ้งมาดังต่อไปนี้กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองชำนิบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรบุญทริกโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ปางกูจังหวัดศรีสะเกษและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักในเขตอำเภอละหานทรายประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและกะประเทศกัมพูชาคลิปนี้กีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย